อ้าวสเก็ตได้อะไรมาคะเนี่ย
ก็ แม่เดี๋ยวพี่ป๊าป๊าหาเวรไปไหนอ่ะ
อันนี้ค่ะใครรู้บ้างคืออะไร
ไก่แก้วไก่แก้วกีวี
สว
สวัสด
ั สดีค่ะ
ีค่ะ
วันนี้พบกับน้อง
แก่แก่
สเกลนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันนะคะอันแรก
อะไรนี่
ไม้
คืออะไรคะ
ปีแดง
อ๋อ ไม้ตีแบด
แต่เอากลายเป็นจัมมาเยอร์ค่ะ
อ๋อ สเก็ตจะทำนำดรัมเมเยอร์ใช่ไหมคะ ลองทำให้ดูสิ ร้องเพลงด้วยค่ะ อ้าว ต่อไปมีอะไรคะ
สัตว์เลี้ยง นะคะ
เดี๋ยวตีให้
สัตว์เลี้ยงตัวอะไรคะเนี่ย
นี่
ตัวน่าจะเป็นหนูอะค่ะ
หนู
มันชื่อซีซี่
อ๋อ ซีซี่ใช่ไหม เขาเอาไว้ทำอะไรอะคะ
เป็นสัตว์เลี้ยงของ สองคนนี้ค่ะ
อ๋อ อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรคะตรงกลางอะ ผมสีส้ม
เหมือนชื่อ ก็คือชื่อเป็นอะไรดีก็ไม่ได้ตั้งอะ
อ่าตั้งลองตั้งชื่อดู
นี่ค่ะ
ถ้าเอาเป็นแอนนา อันนี้เป็นเอลซ่าคนนี้มาจากไข่เอลซ่า
ก็
เหมือนกับคนนี้เลย
อ้าว สเก็ตได้อะไรมาคะเนี่ย
ก็
โอ้ สเก็ตได้อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรคะ
นี่นะคะ
แอนนะ
เอาสักโอเค
ตัวนี้
ชื่ออะไร
ชม อันนี้ชื่อเอลซ่า อันนี้ชื่อแอนนาค่ะ สลับกันค่ะ
อ้าว สเก็ตลองปิดเสียงดูแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังซิว่าที่สเก็ตถือนี่คืออะไร
อันนี้ก็คือนกแก้วพูดตามค่ะ
อ๋อ ได้ อ๋อ นกแก้วพูดตามใช่ไหมคะ
ของหนูของเจ๊จะเป็นสีเขียว เป็นที่บวกเลขคูณลบนะคะ แล้วมีเท่ากับ เยอะเลย
ชื่อ
ชื่ออะไรคะสเก็ตอะ
ชื่อซิซี่เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว ชื่อชีชี
ชิชี่เหรอคะ
นี่อันนี้เป็นที่บวกเลข
อ๋อ ลองทดลองทดสอบให้เพื่อนๆดูซิการบวกเลขเป็นยังไง
คูณ
มีไฟแมน
ต้องหมุนยังไง โอ้โห สไปเดอร์แมนของสเก
อันนี้นะคะใครรู้ว่าได้เท่าไหร่
ต
แก้ว
อะไรกับบวกกับอะไรหรือว่าลบคะ
บุลบค่ะ ก็คือมันก็ได้ นี่ ค่ะเท่านี้ค่ะ
ไปรีวิวตุ๊กแกเธอไปเอาตุ๊กแกเธอมารีวิว
7 มันก็จะได้เป็น อะไร
ตุ๊กแก
มันจะได้เป็นอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
ค่ะ แล้วตุ๊กแกของสเก็ตนี่มันกัดไหมคะเนี่ย
ไม่มีอะไร
อ้าวไม่มีอะไรเหรอมันไปไหนอะ หายไปนะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นได้
มีอะไรบวกกับอะไรบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ
มี0 ลบ
โชว์ให้เพื่อนๆดูสิ
7ได้7 ค่ะ
ตุ๊กแก
อ๋อ
I'm
อันนี้ตัวอะไรเอ่ยเจ้าหญิง
ready.
ต่อไปก็คือเป็ดค่ะของบ้านหลังนี้ที่หนู
อะไรคะ
ตุ๊กแก
สร้างมาค่ะ อันนี้คือตู้เย็น อันนี้ก็คือกระทะ อันนี้ก็คือ มันเป็น แก๊สใช่ไหมคะ นี่คือ บ้านของสกายเป็นหมาสัตว์เลี้ยงค่ะ ไปหาอะไรไม่รู้ค่ะ นี่คือที่นอน อันนี้คือเบบี ของคนนี้ด้วยค่ะ แบบสน้ำนี่คือชักโครกค่ะ
ป๊าป๊าอยู่ไหน อ๋อ อยู่ที่เท้าเองเหรอ
เอาใส่หูสิคะเอาใส่หูด้วยเออ
อ๋อป๊าป๊าอยู่ที่ไหน อ๋ออยู่ ที่เท้าเวนเหรอ แม่อยู่ที่ป๊าป๊าเท้าเวนไปไหนอ่ะ ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ แม่หาป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
ถามป๊าป๊าสิคะว่าป๊าป๊าอยู่ที่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ที่หาเท้าเวนเหรอ
อืม
อ๋อ จะอยู่ที่บ้านไหนป๊าป๊า อ๋อไม่มีอะไรค่ะป๊าป๊า อ๋อไม่มีอะไรอย่าทำให้ไปนะ เดี๋ยวมาย้ายชาย เขียวเขาให้ เดี๋ยวรีบไปก่อนนะ เดี๋ยวไฟไหม้ วิ่งป๊าป๊าเคยไม่หนองเคยไปเกี่ยวให้
อะไรดี ต่อไป จะจบแล้วก็คืออันนี้ค่ะใครรู้บ้างคืออะไร
อืม
ใครรู้บ้างแกรู้ไหม
มี ชี เสีย
แกรู้ไหมมันคืออะไร
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันเลย one two three go baby
อะไร
ว้าวเป็น Baby and Light
มีช้อนให้ด้วยนะคะมี แต่ว่าของกินหายไปอันหนึ่ง ป้อนได้ด้วยนะกับข้าวหมดแล้วป้อนเล่นๆชะ เดี๋ยวทำให้ดู
พอแล้ว
มานั่งพี่เกลมานั่งใกล้ๆคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝาก
กดไล
กดไล
ค์กดแชร์
ค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
เพื่อ เป็นกำลังใจให้สเก็ตกับสเกลด้วยนะคะ
บ๊ายบาย